ตอนนี้ 6:30แล้วครับผม บรรยากาศการติดตั้งครับวันนี้มากันแบบด่วนจีเลยครับผมมาถึงหน้างาน 4 โมงเย็นครับก็ ผ่านไป 2 ชั่วโมงครึ่งครับตอนนี้ก็ติดตั้งตู้เสร็จหมดแล้วนะครับตู้เบส เหลือในส่วนของเสียงกลางนะครับ ทีมงานเจ้าภาพก็บอกว่า ดึกแค่ไหนก็จะรอครับผม พร้อมแล้วครับวันนี้ก็เนี่ยครับน่าจะไม่ได้ลงไฟให้นะครับก็จะลงแค่ในส่วนของป้ายนะครับ ขอบคุณเจ้าภาพที่เข้าใจด้วยนะครับเพราะว่างานนี้ มาค่อนข้างที่จะเย็นนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งป้ายแล้ว ผู้สนับสนุนกิติลำปลายมาศครับผม ด้านล่างก็จะเป็นทวีชัยโปรโมชั่นแล้วก็เป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นตัวหนังสือบุรีรัมย์ จอเสร็จเรียบร้อยนะครับผมวันนี้ระบบไฟกระแทกน่าจะไม่ได้ติดตั้งให้เจ้าภาพนะครับ เพราะว่าไม่ทันจริงๆนะครับ มาถึงหน้างานก็4 โมงนะครับ ในส่วนของทรัสเสียงกลาง เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ 6 โมงครึ่งเองครับพี่น้องแต่ช่วงนี้ต้องเข้าใจนะครับว่าอยู่ในช่วง ปลายฝนต้นหนาวนะครับค่อนข้างที่จะมืดเร็วนะครับ ทีมงานตอนนี้ก็ร่วมด้วยช่วยกันเต็มที่เลยครับ นี่นะฮะ ฝั่งนี้ ตกในส่วนของสลิงเรียบร้อยนะครับ เตรียมที่จะประกอบเสียงกลางเลยครับ สายไฟเดินมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ในส่วนของขุมพลัง สายไฟนี่เสร็จหมดแล้วนะครับผมรอแค่ตู้ขึ้นก็ ตู้เบสก็ต่อหมดแล้วนะครับในส่วนของ อุปกรณ์เดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นกันนิดหนึ่งครับ นี่แหละครับผม อาชีพหนังกลางแปลงครับ ถ้าว่าเย็นประมาณนี้ก็จะ ต้องเข้าใจนะครับอาจจะลงเสียงตามกำหนดไม่ได้นะครับ เพราะว่า อย่างน้อยก็ต้องมีเวลาประมาณ3 ชั่วโมงนะครับ ขี้เหร่สุดนะ3 ชั่วโมง นะครับส่วนมากหน่วยหนังก็จะเข้าตั้งแต่บ่ายกว่านะครับบ่าย 2นะครับบางทีก็ นี่นะครับ ฝั่งนี้นี่เรียบร้อยหมดแล้วนะครับรอแค่เอาสายเข้าตู้เสียงกลางก็ พร้อมที่จะปล่อยไฟเข้าขุมพลังได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกับข้าวนะครับที่เจ้าภาพจะเตรียมมาให้นะครับ ส่วนมากหน่วยหนังจะไม่ชอบรับงานกันแบบ งานฉุกเฉินดึกๆแบบนี้นะครับเพราะว่าเนี่ยแหละครับมันก็จะทำงานยากนะครับแล้วก็ ติดตั้งอุปกรณ์ให้เจ้าภาพไม่ครบนะครับแต่งานนี้ก็ เจ้าภาพนะครับโอเคเพราะว่าทางหน่วยก็แจ้งแล้วนะครับว่า ถ้า ติดต่อมาประมาณบ่ายสามกว่าๆแล้วนะครับกว่ารถหน่วยจะขยับมาถึงหน้างานก็4 โมงกว่านะครับอันนี้ก็ ต้องเข้าใจนะครับวันนี้ก็เอาเท่าที่ได้นะครับเจ้าภาพก็ รอครับผม แต่จริงๆเนี่ยถ้าว่าเป็นหน้าปกตินี่6 โมง ก็ไม่ถือว่ามืดมากนะครับแต่ตัวนี้ประมาณ6 โมงครึ่งนี่ มองอะไรไม่เห็นแล้วครับผม ปลายฝนต้นหนาวครับ ช่วงเดือนตุลานะครับ ตอนนี้ทีมงานก็ เต็มที่เลยครับผมเพราะว่า อยู่จุดเดียวนะครับในส่วนของ เสียงกลางตอนนี้ก็ ระดมไปอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับวันนี้มาทั้งหมด10 คนครับผม จอก็ลงจอขนาด16 เมตรให้เจ้าภาพนะครับ ตู้เบสวันนี้ ต้องแจ้งตามโดยตรงเลยว่าขออนุญาตลงแค่18 ใบนะครับ ไม่ทันจริงๆครับ <coughs> และอย่างหนึ่งพื้นที่เนี่ยครับผมไม่น่าจะ เปิดได้แรงขนาดนั้นนะครับ คงจะ เอาแค่ เบาๆนะครับ <coughs> อ๋อ อาจจะไม่ค่อยได้ระดับ ที่เท่าควรนะครับแต่ก็ พยายามนะครับเอาให้ดีที่สุดเพราะว่า เวลาค่อนข้างที่จะน้อยครับผม นี่นะครับ ตอนนี้พิธีการเสร็จหมดแล้วนะครับในส่วนของงานฌาปนกิจวันนี้นะครับ พิธีการช่วงเย็นก็เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ทีมงานหนังนะครับพร้อมตอนไหนก็ใช้เสียงได้เลยครับเพราะว่าพิธีการทางเจ้าภาพ เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายไฟนะครับของ sound engineer เอามาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เข้าตู้ก็พร้อมจ่ายไฟปั่นเครื่องไฟมาก็ test ได้เลยครับจอเสร็จหมดแล้วนะครับแผนกจอก็จัดเสร็จเรียบร้อย ในส่วนของ ฝั่งโน้นก็เสร็จหมดแล้วครับเหลือข้างเดียวครับ ถือว่าเร็วมากนะครับผม ประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ ตีไปประมาณ2 ชั่วโมง 10 นาทีนะครับ พร้อมที่จะ มอบ ความสุขให้เจ้าภาพที่ไว้วางใจทีมงานของเรามารับใช้วันนี้นะครับ รออีกสักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวพร้อมเทสเสียงแน่นอนครับ ใบที่2แล้วครับผม ใบที่3แล้ว วันนี้ใส่แค่8ใบนะครับ อันนี้ก็แผนกไฟนะครับแผนกจอ เร่งติดตั้งในส่วนของผู้สนับสนุนนะครับ ห้อยไว้ตรงนี้เลยบ่
ห้อยแตรง
งาม
ใส่ไกล
มันก็เตือนดิจ้ะ
ได้อะไรได้รู้อันนี้ใส่มาหน่อย
ไม่มันกวดมุขคะแนนลูกผี ฮะ ไม่มันกวดมุขคะแนน เนี่ย
อยู่ใส่ต่อทำไม ยี่ในใส่ไกลแอมไม่ได้อยู่ ใส่ไกลแอม
เสียงกลางครับ วันนี้มากันแบบด่วนจีไปรษณีย์จ๋าเลยครับผม มาถึงหน้างานก็4 โมงหน่อยๆแล้วนะครับ ตอนนี้ก็6 โมงกว่าแล้วครับ นี่นะครับ โอ้วันนี้ลมตีหลังครับผม <laughs> เจ้าจ้าบเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับชื่นชอบ ขอบคุณทุกท่านที่ เข้ามารับชมนะครับ ตอนนี้แฟนพันธุ์แท้ก็มานั่งให้กำลังใจนะครับ ว่าจะได้เทสเสียงตอนไหนนะครับ อันนี้เดินทางมาจากศรีสะเกษเลยนะครับเมื่อคืนก็ทำการแสดงอยู่ที่ อำเภอไพรบึงนะครับ แล้วก็ ตรงมาเลยครับ แต่น่าจะ รอในส่วนของยืนยันจากเจ้าภาพนะครับ เจ้าภาพก็ได้ติดต่อไปตั้งแต่บ่ายแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ลงตัวนะครับ จนทีมงาน เอา อุปกรณ์เข้าสำนักงานแล้วก็ได้ไป ติดต่อนะครับตกลงก็ตามที่เห็นนี่แหละครับ มาถึงหน้างานก็4 โมงกว่าแล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับผมเสียงกลางใกล้จะเสร็จแล้ว นะครับ คงจะไม่เกินอีกประมาณ ครึ่งชั่วโมงน่าจะเริ่ม sound check ได้เลยนะครับ วันนี้ก็มืดนิดนึงครับผมระบบไฟแสงสีเสียงต้องแจ้งเจ้าภาพโดยตรงแล้วว่า ไม่ได้จัดให้นะครับปกติก็จะมีไฟหน้าตู้ strobe นะครับ beam แต่วันนี้นี่เอาออกหมดเลยครับไม่ทันจริงๆครับ ขอบคุณเจ้าภาพที่ เข้าใจด้วยแล้วกันครับ คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันครับผมไปแล้วครับพี่น้องโชคดีทุกๆท่านสวัสดีครับ